ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ ที อาร์ คาร์ นะคะ อาณาจักรโชว์รูมรถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน วันนี้เราอยู่กันที่ ที อาร์ คาร์ เสรีไทยสาขา สอง นะคะ กับบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คึกคืนมากเลยนะคะ วันอาทิตย์นี้ไม่เหงาเลยค่ะ และไลฟ์นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมรถสวยๆที่ ที อาร์ คาร์ กันนะคะ ซึ่งของเรามีรถให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที อาร์ คาร์ นะคะ พี่ๆเข้ามาแล้ว อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกกับพี่กิจจัดให้ตามคำขอเลยค่ะ ซึ่ง ที อาร์ คาร์ ของเรานะคะ มีรถให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที อาร์ คาร์ นะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์เลยค่ะ ของเราตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย มีทั้งหมด สอง สาขา สาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ และสาขาที่ สอง ที่เราไลฟ์กันอยู่พื้นที่กว้างๆแบบนี้ อยู่ระหว่างซอยเสรีไทย สี่สิบหก และ สี่สิบแปด ติดโชว์รูมโตโยต้าเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลย รุ่นนี้นะคะที่เปิดไลฟ์ตรงนี้เพราะว่ารุ่นนี้ลูกค้าถามมากันเยอะมากๆเลยกับ Corolla Cross เป็นรุ่นไฮบริดที่ราคาดีมากๆเลยค่ะ และยอดขายคือดีมากๆ มีส่งมอบทุกวันเลย คันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถสวยราคาดีเป็นรถอเนกประสงค์ที่ออปชั่นให้มาคือครบคันเลย ภายนอกภายในนี่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ วันนี้ก็เพิ่งส่งมอบไป เมื่อวานก็ส่งมอบ พรุ่งนี้ก็มีส่งมอบอีก เรียกได้ว่าส่งมอบทุกวันเลยค่ะ ตัวรถนี่สีเดิมบางแบบทั้งคันเสียงแบบใส่กิ้งกิ้งกิ้งแบบนี้เลยนะคะ และนี่เลยเขามาพร้อมกับไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทะเบียนก็สวย รถก็สวย มือแรกเช็คศูนย์แบบนี้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ก่อนส่งมอบนี่มีขัดเคลือบแก้วเข้าไปนะคะ มีบริการตรวจเช็คระบบต่างๆ และมีบริการดูแลฉุกเฉินด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ รุ่นนี้พี่ๆได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น มีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กับ Corolla Cross รุ่นนี้ดูสิ ไฟหน้าของเขาเป็นแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ มีดีไซน์ที่สวยมากๆเลย และคมไปด้วยแบบสีฟ้าที่แบบ ค่อนข้างลงตัว ค่อนข้างลงตัวเลยนะคะ แล้วด้วยกระจังหน้าที่เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ เป็นกระจังหน้าทรงใหญ่ บอกเลยว่ารุ่นนี้คือดูดีมากๆเลย หากพี่ๆกำลังมองหารถที่เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ นั่งห้าคนแบบสบายๆ หรืออาจจะ ใช้งานส่วนตัว เป็นหนุ่มโสดสาวโสดไว้ใช้งานที่แบบรถที่ทรงใหญ่แบบนี้ น่าใช้งานแบบนี้ จัดรุ่นนี้ได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท มีสีบรอนซ์เงินสีขาวและสีดำค่ะ ถัดมาที่ขออนุญาตพาที่มาที่ด้านข้าง
อ่าลูกค้าบอกอยากดูรถตู้
อ่ารถตู้อุ้ยจริงๆเรามีเวลไฟกับอัลพาร์ดใช่ไหมพี่กิต
อ่ารถตู้ ใช
ถ้างั้นนุกขออนุญาตพาชมคันนี้ก่อน
่ อ่าโอเค
เนื่องจากว่ามีลูกค้าคอมเมนต์มานะคะว่าขอดูกระบะนาวาร่านะคะ เห็นเป็นสีดำที่เป็นแบบมีสติกเกอร์แต่งแบบข้างๆ ก็นึกว่าเอ๊ะน่าจะเป็นคันนี้แน่ๆเลย เพราะมีพี่ๆหลายท่านนะคะ ถามมาเยอะมากๆกับนาวาร่าคันนี้ สีดำได้ปีใหม่สวยๆแบบนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเพียง เจ็ดพัน คันนี้เลยเพิ่งมาใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ เพราะว่ามีส่งมอบนี่ต้องบอกว่าส่งมอบ ค่อนข้างที่จะเกือบทุกวันเลยค่ะ กับกระบะนาวาร่ารุ่นนี้นะคะ นี่เลยหล่อเท่มากๆ ตัวรถเป็นสีดำคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ หกหมื่น ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาคือดีมากๆ และกระจังหน้าหล่อแบบนี้ มาพร้อมกับไฟ daytime แบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่าหล่อลงตัวมากๆ เป็นกระบะที่ใช้งานได้ดีเยี่ยมมากๆนะคะ คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ หกหมื่น ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ออกรถแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มมากๆเลย สนใจรุ่นนี้ทักมาได้เลยนะคะ มีสีแดงด้วยนะ สีแดงอยู่สาขาหนึ่ง แต่ถ้าพี่ๆอยากดูนะคะ คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าทักทัก inbox มาได้เลย เดี๋ยวถ้าวันไหนที่มีคอมเมนต์มา นุกพาไปฝั่งนู้นเลยกับพี่กิต
โอเค <laughs> โอเคได้เลยไป
เดี๋ยววิ่งไปเลย เดี๋ยววิ่งไปเลยไปไปพาไปชมที่โซนด้านนู้นเลยนะคะ ที่สาขาหนึ่ง เพราะว่ารถสวยมาก นี่เลยนี่นุกต้องบอกพี่กิตว่า วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม ลูกค้าเยอะแน่นอนและไฟแนนซ์เร็วมากนี่ไฟแนนซ์กำลังส่งถ่ายรูปส่งงานอยู่นะเนี่ย
อ่านี่ไฟแนนซ์ท่านหนึ่ง ครับผม
ไฟแนนซ์ของเรา standby แบบรวดเร็วเลยค่ะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ลูกค้าจองแล้วพี่กิต
เอาจองแล้วด้วย
ใช่นี่เลย
อุ้ยนึกว่าสีดำจะไปก่อนนะเนี่ย
ไม่ สวยราคาดีนุ้งบอกว่า และด้านหลังก็คือมีเบนซ์เนาะรอส่งมอบอยู่ คันนี้นะคะ ติดจองแล้ว
โอ้ สวยสวย
แต่หากพี่ๆสนใจทักมาได้เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เรามีให้เลือกหลายคัน คันไหนดีพี่กิตคันไหนคันแรกก่อนดี
โอ้เอาผ่านเลยไหม
เอาผ่านเลยไหม เอาอะเอาผ่านเลยก็ได้
อืม
รุ่นนี้คือเรามีมีช่างเขาเรียกว่าจากศูนย์มา service เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอาผาดรุ่นนี้นะคะ นี่กระจังหน้าแบบนี้คือ ด้วยความที่ option เขาเยอะอะพี่กิตและดีไซน์ค่อนข้างสวยเหมือนจะมี
ใช
limited ตรงที่เบาะด้วยนะ เบาะนี่เขาจัดมาแสนกว่าบาทอะเปิดได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่าดูซิรอบเย็นต้องลุ้นหน่อยเอาได้ด้วยได้ด้วย
โอ้ โห เบาะเขาแบบ โอ้เบาะคือหรูมาก
โอ้โห วิบอเบนซ์นี่
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ แน่นอนเจ้าของเดิมใส่ใจในการนั่ง
อือหือ
แสนกว่าบาทจัดมาเลยกับคันนี้ พี่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเขาติดตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่งสบายมาก นุกได้ลองนั่งแล้วแบบสัมผัสทั้งปรับอุณหภูมิหรือว่า memory seat นะคะ ปรับอะไรต่างๆ ได้แบบค่อนข้างโอเคและลงตัวมากๆเลย สมกับที่เขาเป็นแบบยอดนิยมสำหรับรุ่นนี้เนาะใช่ไหมพี่กิต
ใช่ถ้าเป็นรถตู้นี่เราจะเห็นแทบจะทุกวันเลยล่ะ
ใช่
อืมตามท้องถนนนะเนาะ
ว่ารุ่นนี้คือเป็นเรียกได้ว่ารถหรูที่แบบในฝันของใครหลายคนเนาะถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ
ใช่
เอาผาดเอาผาดก็มีเวลไฟก็มานะคะสำหรับรุ่นนี้ดีไซน์เขาสวยอยู่แล้ว
อ่า
ด้านหน้าได้ไหมอ่ะด้านหน้าตรงนี้อ่ะนี่ สวยแบบนี้เลย ให้มานี่เรียกได้ว่าแบบครบครัน โอ้โห ดีไซน์ออปชันนี่ฟังก์ชันแบบครบครันรุ่นนี้นะคะ เบาะเขานั่งสบายมากๆเลยค่ะ
อืมบอกดูใหม่จัง
ใช่ ดูใหม่มากๆ
เนาะ
คันนี้จะเป็นเอาผ่านเนาะได้ปีใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวนุกดูให้ว่าเป็นปีอะไร เพราะว่ารถก็เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลย คันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ แปดหมื่น กับราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากสนใจรุ่นนี้
ไม่ถึงสองล้านด้วยเนาะปกติเราจะเห็นแบบสองล้านกว่าอะไร
ใช่ ต้องมีอ่ะ สองล้านกว่านะคะ แต่วันนี้จัดโปรโมชั่นให้สุดพิเศษนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับเอาผาดปี สองพันยี่สิบสอง หากสนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลย ที่โชว์รูม ที อาร์ คาร์เสรีไทยนะคะ หรือว่าทักออนไลน์มาได้เลยค่ะ เรามีวิดีโอคอลนะคะ ทุกซอกทุกมุมเลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาชมรถ และบอกรายละเอียดต่างๆ ในแต่ละฟังก์ชันหรือว่าออปชันนะคะ แล้วก็หากสนใจออนไลน์ได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่ทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนด้านนู้นก็คือจะเป็นเวลไฟ
มีกระบะสี่ประตูไหมเอ่ย
กระบะสี่ประตูมีค่ะ
โอ้หลายยี่ห้อเลย
ตอนนี้กระบะสี่ประตูเรามีทั้งนาวาร่านาวาร่านี่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
อ่า เอาใช่ <laughs> ราคาดีจังเนาะ
ราคาแบบดีดีนะคะ หรือว่าจะเป็น รีโวสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้
อ่ารีโว
นู่นไงติดโบอยู่พี่กิต คันนี้จะส่งมอบแล้วนะ
อ่า
เมื่อช่วงเช้าส่งมอบไปแล้วนะคะ แต่ว่านี่เลยจอดรอส่งมอบอยู่กับรีโวสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ รุ่นนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท สวยราคาดีมากๆใช่
อ่าจริงๆไททันก็มีเนาะสี่ประตูออโต้ใช่
ไททันก็มี ไททันมาแล้วใช่ไหม
ใช่มาแล้วแหละ
รีโวตอนนี้ก็มีสีขาวเข้ามานะคะสำหรับรุ่นสี่ประตูและสีดำก็มีด้วย นี่รถสวยมากๆ ลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถนะคะ กับสี่ประตูรุ่นนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคานี่คือดีมากๆเลยและรถสวยมากๆ นี่เลยค่ะ หากพี่ๆสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ พี่วีระเทพหาสี่ประตูเน้นเป็นรุ่นไหนพิเศษไหมคะ หรือว่าหาราคาประมาณเท่าไหร่คะ เดี๋ยวนุกกับพี่กิตพาไปชมเลยค่ะ เพราะว่ารถที่โชว์รูมทีอาคาคือมีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ของเรานี่รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์เลยค่ะ คันนี้ก็รอส่งมอบนะคะกับ Honda Accord โอ้โห สวยมาก
ชอบล้ออะชอบล้อมากเลย
สองจุด ใช่ ชอบทั้งหมดเลย นุกชอบทั้งหมดเลย รุ่นนี้คือแบบประทับใจมาก สวยมาก และยิ่งเป็นสีขาวนี่ยิ่งดูสปอร์ตมากๆค่ะ กระจังหน้านี่หล่อมาก รุ่นนี้ดูสปอร์ต เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ แล้วก็นี่เลยไฟหน้าของเขาจะแบบมีความอมฟ้าเล็กน้อย ทำให้แบบดูมีอะไร ดูสปอร์ต ดูดี อ่ะ เดี๋ยวน้องเขาจะมาทำความสะอาดเพิ่ม
โอเคเราไปคันอื่นดีกว่า
ไปเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันเถอะ นี่นะคะ บรรยากาศที่โชว์รูมวันนี้คือคึกคืนมาก พี่ๆไฟแนนซ์ก็กำลังถ่ายรถเพื่อส่งงานอยู่ ส่วนด้านในก็จะมีลูกค้านะคะ ที่อยู่ในห้องรับรอง เมื่อสักครู่เราพาชม Accord สีขาวใช่ไหมพี่กิต
อ่า
ถ้าคันนั้นไม่ทันนี่เลยนุกมีคันนี้ เพราะว่ารุ่นนี้เรามีให้เลือกหลายคัน
อ่ายังมีอีกสีขาวอ๋อ่สียอดนิยม
ใช รถแต่ละรุ่นคือเราจะมีให้เลือกหลายคัน เพื่อรองรับเขาเรียกว่าทุกความต้องการของลูกค้านะคะ นี่ สีขาวสวยมาก และผ่านการตรวจโครงสร้างระดับ ห้า ดาวแล้วเรียบร้อยนะคะ มั่นใจเลยค่ะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วม หรือว่าตัดต่อแน่นอนนะคะสำหรับ Honda Accord รุ่นนี้ค่ะ ก่อนส่งมอบมีขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ มีตรวจเช็คระบบต่างๆ โดยช่างผู้ชำนาญการ และมีดูแลฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ลูกค้าซื้อไปนี่มั่นใจได้เลยค่ะ รถทุกคันมีที่มาที่ไปที่ชัดเจน ซื้อขายได้อย่างมั่นใจสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ ต้องซื้อแบบเอาให้ที่มั่นใจที่สุดนะคะ และนี่สวยมาก และยิ่งโดนแสงไฟนี่โอ้โห ยิ่งแบบออกมาเป็นประกายเลยสำหรับ Honda Accord นะคะ รุ่น Hybrid ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทประมาณนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็น Hybrid Tech แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ราคาดีมากๆ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ หากสนใจทักข้อความมาได้เลยนะคะ
อ่างบสองถึงห้ากระบะแคป อ่าน่าจะสองถึงห้าแสนแหล้วเนาะ
สองแสนห้าหรือเปล่าพี่กิต
อ่าไม่แน่ใจกระบะแคปอู้แต่มีเยอะมากนะกระบะแคป
มีนะคะ ใช่ เรามีนาวาร่าเนาะพี่กิต
ใช
นาวาร่าสองแสนกว่าบาท
่
ใช้งานได้ดีเยี่ยมและได้เป็นปีใหม่ด้วย ได้เป็นประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เลย เพียง สองแสนกว่าพี่จัดได้เลยนะคะ รถน่าจะอยู่สาขาหนึ่ง
อ่า
อ่า เพราะว่าเรามีการย้ายโซนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหากสนใจสามารถทักมาได้เลยค่ะ
อ่าแล้วก็
ถ้าเป็นนาวาร่ารถเนี่ยใช้ดีมากๆ จากเสียงผู้ใช้งานจริงก็คือลูกค้าที่เป็นช่าง เขาเลือกเลยว่าน้องนุกหารถให้พี่หน่อย เอารุ่นไหนก็ได้ที่เป็นของนิสสันหรือว่าเป็นนาวาร่าปีไหนก็ได้ เพราะว่าพี่ต้องการรถไว้ใช้งาน แล้วก็เน้นคือการใช้งานในธุรกิจ สามารถที่จะดูแลง่ายนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ๆหลายท่านเลือกใช้ ลูกค้าบอกโอ้โห ทนเหลือเกิน เนี่ย ทนแบบอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากใช้รุ่นอื่นมากเลย ข้อเสียคือมันทนจริงๆ อันนี้คือเสียงจากลูกค้านะคะ แต่ก็สามารถนำรถมา turn ได้ มาเป็นคันใหม่ได้นะคะ
อ่ามีดีแม็กไหมครับ
D-Max ตอนนี้มีเป็นสเปคแคปปี สองพันยี่สิบ
ใช่เป็นแคป
นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนั้นปีปี ยี่สิบ สีขาวด้วย และเบาะของเขานี่โอ้โห เป็นเบาะทรงสปอร์ตที่แบบนั่งและรับสรีระได้ดีมากๆ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท คันนั้นนะคะ เป็น D-Max Spec Cab สีขาวหน้าหล่อเลยหน้าใหม่เลยนะคะ สาขาหนึ่งอีกแล้ว โอ้โหลูกพี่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 กิตเราอาจจะต้องไปสาขาหนึ่งพรุ่งนี้แล้วนะ
อ่าต้องหาสักวันแล้วล่ะ
สักวันแล้วล่ะ เราต้องพาพี่ๆไปชมที่สาขาหนึ่งเพราะว่ากระบะหน้าหล่อหน้าใหม่หน้าใช้งานราคาดี มีให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโซนนี้จะเป็นรถเก๋งนะคะ ที่นุกพามาชม
อ่า
เพราะว่าเรามีรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศที่โชว์รูมกันนะคะ
อ่านาวาร่านาวาร่าสีอะไรครับ
รุ่นนี้อ่ะขออนุญาตพา
เมื่อกี้น่าจะหมายถึงคันเมื่อกี้แหละนาวาร่าสีดำไหม
อะไรนะ นาวาร่าใช่ไหมเดี๋ยวนุกดูให้ แต่ก่อนอื่นให้พี่กิตซูมคันนี้ก่อน นี่นุกเช็คข้อมูลให้เลย
อ่าดูเอาติดก่อนเนาะ
คันนี้จะเป็น Toyota Altis โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหล่อขนาดนี้นะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทด้วยสำหรับโฉมนี้ ได้ไปนี่โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ กับ Altis หนึ่งจุดหก จี มีตั้งแต่ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลือกได้เลยชอบแบบไหน นาวาร่า สองแสน กว่ามีสี ดำนะคะ ตอนนี้มีสีดำ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นสีบรอนซ์เงินเลย สีบรอนซ์เงิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นสี่ประตู ถ้าแคปเหลือสีดำนะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่น เองค่ะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ได้ปีใหม่ด้วย ปี สองพันสิบเก้า นะคะ อ่ะ คันนี้จะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่า ตอนนี้มีราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นี่เลยเป็นรถมือแรกเช็คศูนย์แบบนี้สีเขาสวยมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้เรามีให้เลือกหลายคันนะคะ หากพี่สนใจเข้ามาชมรถจริงได้เลย หรือถ้าชอบเป็นไฮบริดเราก็มี มีทั้งสีดำ สีดำเหลือคันนึงสวยมาก มาปุ๊บไปปั๊บ มาปุ๊บไปปั๊บ ถ้าเป็นไฮบริดผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่า แปดพันเก้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินผ่อน เจ็ดพัน กว่า แต่ถ้าเป็นโฉมปี สิบแปด ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่า เลือกเอาตามที่ที่ชอบแล้วก็ตามงบประมาณที่ผ่อนสบายๆนะคะ ถัดมาที่นี่เลยค่ะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี รุ่นนี้ขายดีมากๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งส่งมอบไปนะคะสำหรับ Camry สีขาว ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ดีไซน์ของเขามีความหรูหราอยู่แล้ว และยิ่งแบบเทียคาเราดูแลให้อย่างดีแบบนี้ เรามีขัดเคลือบแก้วก่อนส่งมอบ สีของรถที่นี่จะแบบดูใหม่ นะคะ และถนอมสีแบบนี้เลย สวยมากและเหมือนเขาคัดทะเบียนมาด้วยนะเนี่ย รถก็สวยทะเบียนก็สวย ดีไซน์ของ Camry นี่คือสวยจริงๆค่ะ มีความหรูหราอยู่แล้วนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบทรงเรียวยาวแบบนี้นะคะ และใหม่มากๆค่ะ สำหรับ Toyota Camry นะคะ ภายในคือสวยงาม ภายนอกดูดีหรูหรา ออปชั่น ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ให้มาแบบจัดเต็ม ถ้าเป็นรุ่นนี้มีสีบรอนซ์เงิน สีขาวและสีดำนะคะ มีทั้งสามสีเลย สามารถเลือกได้เลยนะคะ ชอบแบบไหน จริงๆ ราคาเริ่มต้นที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีขาวเริ่มต้นที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นี่ไง Altis หนึ่งจุดหกจี
อ่า
โฉมปีสิบแปด รุ่นนี้ผ่อน หกพัน กว่านะคะ หากพี่สนใจทักมาได้เลย ได้ Airbag เจ็ด ตำแหน่ง ได้ Push Start ได้เบาะหนัง ได้มือแรกเช็คศูนย์อีกอ่ะได้ขัดเคลือบแก้วอีก โอ้คุ้มเลยดูแลฉุกเฉินให้ด้วย ล้อแม็ก two-tone ให้ด้วย ดีไซน์คือแบบคุ้มเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเพราะว่านี่เขามีการออกแบบโฉมให้ดูมีทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังอะไรต่างๆคือเรียกได้ว่าได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสน กว่าแต่ว่าวันนี้ทีอาคาจัดให้เพียง สามแสน กว่าบาทพี่ประหยัดไปถึง ห้าแสน เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆค่ะและภายในได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคะ หากสนใจทักข้อความมาได้เลยค่ะผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะโอ้โหนี่อาร์ติสเราก็เพิ่งไปละ
เอาติดเต็มไปหมด <laughs> เยอะจัง
ใช่ เพราะว่ารุ่นนี้เราขายดีพี่กิตนี่ เมื่อช่วงเช้าก็เพิ่งส่งมอบไป เป็น Toyota Altis นะคะลูกค้าเดินทางมาจาก จังหวัดนนทบุรี แล้วก็จะมีรีโวจากสมุทรปราการนะคะนี่ขายดิบขายดี น้องเขาน้องเขามีการทำดูแลทำความสะอาดตามโซนเนี่ยนะน้องไปแล้วนี่เลยค่ะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมรถใหม่ไม่ว่าจะจอดอยู่ที่ไหนนะคะเราก็ดูแลทำความสะอาดแบบนี้ทุกคันเลย คันนี้คาริเบียนก็สวย ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทถ้าเป็นโฉมนี้สนใจคันนี้ capture หน้าจอได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละคันนี้บอกได้เลยว่าเหมือนคัดทะเบียนมาแล้ว ว่าสวยจริงรถนี่ต้องแบบผ่านการตรวจเช็คระบบต่างๆนะคะนี่แล้วก็ Honda Accord มีให้เลือกหลากหลายคันเลยค่ะสีบรอนซ์เงินสีขาวสีดำมีครบจบที่ ที อาร์ คาร์ นี่สวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะมาโซนแถวๆด้านหลังกัน อ่ะนี่นะคะไฟท้ายสองชั้นแบบนี้ Honda Accord คือเขาดูมีความหล่อมีความสปอร์ตมีความหรูจริงนะคะสำหรับรุ่นนี้
ใช่ด้วยความเป็น Honda แหละ
ใช่
เนาะ
เขาโดดเด่นเรื่องดีไซน์เนาะพี่กิต
ใช่มันจะมีความสปอร์ต
ออกแบบมาค่อนข้างดูดี
แอบซิ่งนิดๆอ่ะ
แอบซิ่งนิดๆใช่ไหม
ใช่ อย่างครีบฉลามมันนั้นก็ใช่
โอ้โห กระชากใจมากสำหรับโฉมนี้นะลูกชอบมากจริงๆค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้ค่ะคือด้วยความที่ภายในเขาค่อนข้างกว้างมากๆเป็นรถที่ภายในกว้างแต่ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตงงมาก ทำได้ยังไงนี่เลยค่ะอยู่ใน Honda Accord แล้วเรียบร้อยแต่ขออนุญาตพามาชมคันนี้อ่ะ ผ่อน หกพัน กว่าบาท เอ็ม จี ไฟว์ หรือ เอ็ม จี ห้า รุ่นนี้นะคะ เหลือเพียงสี่คันแล้ว จากปกติสิบกว่าคันนะที่คัดสรรเข้ามานี่เหลือเพียงสี่คันรุ่นนี้มีปีใหม่ปีใหม่ทั้งนั้นเลยปียี่สิบสอง ยี่สิบสามไม่แค่หลักหมื่น ไม่อยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น คันนี้ไม่สามหมื่นนะคะราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ เอ็ม จี ห้า ดีไซน์เขาโดดเด่นเรื่องความสปอร์ตนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเขามาพร้อมกับล้อแม็กสีดำไฟท้ายนี่แบบ คือหล่อมาก ไฟท้ายเขานี่แบบหื
อุ๊ยมีดิฟหลังให้ด้วยนะ
ม นี่เป็นไงหล่อไหมพี่กิต
อืม เออสวยจังเลย
มองไปมองมาคือหล่อมากและชอบสีขาวของ เอ็ม จี ค่ะเพราะว่าเขาทำสีขาวออกมาได้ดูดีมากๆนี่เลย หากพี่ๆสนใจทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีสีขาว สีดำ แล้วก็สีเทาเข้ม ราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาท พร้อมโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์
อ่าโฉมดี
ราคาดีดี
วีดี
ใช่
อ๋อ
คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับแม็กสีดำสุดเท่แบบนี้เลย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าราคาดีมากๆ เอ้ย ไม่ใช่
นี่คันนี้ตัวหนึ่งจุดเก้าใช่ไหมเป็นรุ่นหนึ่งจุดเก้า
คันนี้ คันนี้เจ็ดแสน เป็นไปไม่ได้ นุกบอกราคาผิดแน่ๆเลย
ไม่ใช่หก หกหนึ่งเก้าหรือเปล่านะ
หกหนึ่งเก้า หรือเปล่านะ โอ้โห บอกราคาไปบวกเพิ่มเป็นแสน คันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูให้นะคะ อ่ะ คันนี้อยู่ที่ ไม่ใช่ หกหนึ่งเก้า พี่กิต ห้าเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าด้วย
ถูกกว่าเดิม
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ถูกกว่าเดิมอีก นี่นะคะ ด้านท้ายสวยงามลง อุ้ยเขามีท่อ
นะมีท่ออุ้ยมีท่อให้ด้วยท่อคู่
หล่อเลย ดูหล่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ สายซิ่งสายสปอร์ต ราคาแบบเบาๆเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูหล่อเลยนะเนี่ย มิว เอ็กซ์ แล้วก็มีเข้ามาเพิ่มอีกคันนึงนะคะพี่กิต มิว เอ็กซ์ ด้วย เป็นรุ่นนี้เลย
อ๋อโฉมนี้มีมาเพิ่มด้วย
คันนั้น ใช่
อืม
น่าจะโฉมนี้นะ เพราะว่าคันนั้น สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
<laughs> ไปกันใหญ่แล้ว
ราคาคือดีเลย ราคาที่โอ้โห นี่เลยนุกรอเลยนะคะ หากพี่ๆสนใจอยากได้รถเจ็ดที่นั่งแบบราคาเบาๆ ชอบแบบทรงใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวนุกมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะ นี่รอเลยตั้งตารอเลยว่า เสร็จหรือยังหน้าสปาเสร็จหรือยังหน้าอบโอโซนเสร็จหรือยังหน้า เพราะว่าเราต้องมีการทำความสะอาดนะคะ ทุกซอกทุกมุมทุกๆคันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราคาสูงหรือราคาเท่าไหร่เนี่ย เราจะต้องดูแลแบบนี้ทุกคันนะคะ มิว เอ็กซ์ รุ่นนี้เป็นรถเจ้าครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักมาได้เลยค่ะ คันนี้ปาเจโร่หรือเปล่าไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะ
มิตซูบิชิไททันโอ้โห
อ่าที่พูดถึงเมื่อกี้อืม
คือหล่อมาก คันนี้นะคะ เป็นกระบะไททัน เกียร์ออโต้ ยกสูง
สี่ประตู
เหมือนปาเจโร่เลย รุ่นนี้ มิตซูบิชินะคะ ไททัน คันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นยกสูง ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ได้ปีใหม่ ดีไซน์สวยแบบนี้หลังคาแคลิบอยมีให้ อาจจะใช้ทำธุรกิจอะไรต่างๆเนาะพี่กิตขนของในกิจการนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องฝนตก เนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้ฝนก็เพิ่งตกไป เราอาจจะขนของอุปกรณ์อะไรต่างๆ
ใช่ว่า
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
อ่า
เพราะเรามีหลังคาให้แล้ว
วันนี้ก็ตกนะอืม ใช่แล้ว
สวยมาก และล้อแม็กด้วย เขาดูดีนะ โอ้โห ใหม่มากๆเลย
ดีไซน์ดูแบบเหมาะกับ รถจังเลยอ่ะ
ใช่เนาะเขาทำมาเข้ากันเลยนะคะ
ใช่ใช่
สำหรับรุ่นนี้เหมือนเหมือนปาเจโร่เลยคันนี้ และยิ่งเป็นรุ่นยกสูงด้วยยิ่งดูเท่ไปเลยนะคะ กับ Mitsubishi Triton นะคะสำหรับคันนี้เป็นรุ่นพาร์ทยกสูงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่า มีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไฟแนนซ์อนุมัติเร็วมาก หากสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีบริการเจ้าหน้าที่นะคะนี่ ทั่วทุกทั่วทั้งประเทศเลย เขาเรียกว่าทั่วประเทศ ถ้าชอบคันไหน <laughs> มีเจ้าหน้าที่วิดีโอคอลพาชมรถทุกซอกทุกมุมนะคะ หรือว่าเซ็นเอกสารเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลย มีบริการจัดส่งรถด้วย และมีบริการวิดีโอคอลด้วยนะคะ และมีไลฟ์สดให้ชมด้วยทุกๆวัน มีลงคลิปให้ดูด้วย อยากดูรถรุ่นไหนสามารถทักมาได้เลย มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ ของเราจะมีไลฟ์สด สี่ ช่วงเวลา ช่วงแรกคือเที่ยงไม่ใช่ สิบโมงเป็นต้นไป แล้วก็เที่ยงเป็นต้นไป แล้วก็บ่ายสองโมงเป็นต้นไป แล้วก็สี่โมงเป็นต้นไปนะคะ ไลฟ์สดทุกช่องทางเลยค่ะ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ และเราก็เปิดบริการทุกวัน ไม่มีวันหยุดเช่นเดียวกันค่ะ ทีอาร์คาร์อยู่ถนนเสรีไทย มีทั้งหมด สอง สาขา สาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ และสาขาที่ สอง นี้เลย พื้นที่กว้างๆแบบนี้อยู่ระหว่างซอยเสรีไทย สี่สิบหก และ สี่สิบแปด ติดโชว์รูมโตโยต้าเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ หากสะดวกเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่รอต้อนรับอยู่ค่ะ แล้วก็หลังจากจบไลฟ์นี้จะมีช่องทางต่อๆขึ้นนะคะ ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ พิมพ์รถมือสอง ทีอาร์คาร์เจอเราแน่นอนนะคะ ก็จะมีน้องโบนะคะ ที่ไลฟ์ต่อจากนุกนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็พูดคุยกันในไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าย้อนหลังสำหรับไลฟ์นี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ